EFM on TV.
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่
คนดังใช้สรรพนามเรียกแฟนว่า1 วันกับริท เดอะสตาร์
สวัสดีค่ะ ศกุนตลาเทียนไพโรจน์ค่ะ
ครับแล้วผมอันภูนาถคุณพลินนะครับ เจอกันกับ EFM on TV ครับ วันนี้ยังอยู่ในช่วงของบรรยากาศแบบสงกรานต์สงกรานต์กันอยู่ และแน่นอนว่าร้อนสุดๆด้วย
<laughs> ร้อนก็ใช้น้ำดับร้อนช่วงเทศกาลจริงๆแล้วสงกรานต์เนี่ยในสมัยอดีตเนี่ยเขาใช้แค่พรมๆกันนะคะ
เขาแค่แบบอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เป็นพิธีเป็น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเหรอสาดโครมสาดโครมเอาเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเขาก็มาขอกันจริง ๆ มันผ่านไปแล้ว แต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังเล่นอยู่ ขอให้ใช้แบบว่าขาเล็กๆหน่อยปืนฉีดน้ำก็ไม่ต้องแบบว่าความดันสูง
ค่ะ
high pressure
เดี๋ยวนี้ ที่ผ่านมารู้สึกเห็นมีท่อแป๊บมีอะไรกันด้วยโอ้โห
จริงๆปีนี้เขาห้ามเลยนะฮะสำหรับไอ้ที่มันเป็นท่อที่ใช้ดันปื๊ดอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเข้าตาเข้าจมูกทีนี้โอ้โหผมว่ามันก็เจ็บปวดอันตรายอยู่
ค่ะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะยังไม่เริ่มต้นกลับไปทำงานก็นี่ค่ะเปิดดู
ครับ
EFM on TV ของเรานะคะมาอัปเดตเรื่องของบันเทิงกันดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วนะฮะวันนี้มีหลายเรื่องนะครับเบาๆสบายๆใสๆเหมือนกับเรานี่แหละฮะ
ค่ะ
ก็ติดตามกันได้นะครับบอกช่องทางสักหน่อยละกันนอกจากเจอกันทาง Green Channel นะครับก็สามารถที่จะติดตามผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับซึ่งดาวน์โหลดมาไว้ในสมาร์ทโฟนกันได้เลยนะครับ search หาคำว่า GMM TV GMM Channel ครับขออภัยหาคำว่า GMM Channel นะครับแล้วก็เข้าไปดูนะครับก็จะเจอกันนะครับผ่านทาง EFM on TV ดูกันสดๆกันได้
ค่ะวันนี้วันหยุดฉะนั้นเรื่องราวเราก็จะเป็นแบบบันเทิงแบบสบายๆพี่อ่านเคยมีสรรพนามที่ใช้เรียกแฟนไหม
มันก็ต้องมีอยู่แล้วใครจะเรียกชื่อนามสกุลสกุลจริงอย่างสมมติผมเป็นแฟนคุณผมจะเรียกคุณว่าศกุนตลา
ค่ะ ว่าไงจ๊ะพวน
มันก็แบบดูห่างเหินกันป่ะไม่ไหว
หมายถึงมันจะต้องมีคำที่รู้กันระหว่างคนสองคนแล้วต้องแบบเสียงสูง
บางคนเขาเรียกกันแบบป๊าป๊ามามีตั้งแต่ยังไม่แต่งงานเลย
ใช่ก็น่ารัก
ตามจริงนะอย่างของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเรียกว่าคุณ
ค่ะ อ๋อ
กับผมแต่ถ้ากับคนอื่นไม่
ถ้าเวลาโกรธแก
โดยเฉพาะถ้าเวลาโกรธจะยิ่งเรียกคุณกับผม
เวลาโกรธยิ่งสุภาพ
จริงยิ่งโกรธผมยิ่งสุภาพนะฮะแต่ถ้าหากว่าแบบไม่งั้นก็จะเรียกชื่อเล่นอย่างเช่นแบบหอมอันว่าอะไรเงี้ยก็จะแบบอย่างเงี้ยซึ่งปกติก็
ค่ะ อ๋ออันนี้คือหวานสุดละ
หวานสุดแล้วไม่สามารถมากกว่านี้ได้คนลุกคุณล่ะถามแต่ผม
ก็เรียกแบบอะไรที่มันเสียงสูงบีนมิว หมา
อะไรนะสุดท้ายคืออะไรนะ
ปิ๊บปิ๊บหมา
หมาอ๋อนึกว่าม้า
เป็นคนที่ชอบหมาฉะนั้นเวลาที่แบบอยู่ก็จะมีความรู้สึกว่าน่ารักเหมือนหมา แต่ไม่รู้เขาชอบหรือเปล่านะแต่ว่าเราก็เรียกเขาอย่างนั้น
<laughs> ตายแล้วน่ารักเหมือนหมาเลยเธอนะฮะจริงๆเป็นคำชมนะ
เออจริงๆหมาน่ารักคนชอบเอาหมาไปเปรียบกับสิ่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ครับ
<laughs> อันนี้คือแบบเหมือนกับออเดิร์ฟว่าเราสองคนเรียกกันแบบนี้ แต่คุณผู้ชมอยากทราบไหมคะว่าคนในวงการเนี่ยเวลาเขามีแฟนเนี่ยเขาใช้สรรพนามเรียกแฟนกันว่ายังไง วันนี้ EFM on TV ทีมงานของเรานะคะ ไปทำสกู๊ปมาให้ชมกันไปดูค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนมักจะได้ยินคู่รักมากมาย เรียกแทนตัวเองกับคนรักด้วยสรรพนามเฉพาะ เพื่อให้เกิดความรู้สึกกุ๊กกิ๊กคิคิวสยิวใจ อย่างอ้วน โยง หรือแม้แต่คำพื้นๆอย่างเขาตัวเอง วันนี้ผลสำรวจเหล่าศิลปินดาราบางส่วนว่า หากพวกเขามีแฟนเขาจะเรียกแทนตัวเองกับแฟนว่าอะไร
ก็จะเรียกว่าหนูหนูมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบแล้วก็เอ็นดูเขาเหมือนแบบเหมือนเขาเป็นเด็กเล็ก ๆ อะไรเงี้ยก็เรียกเขาหนูก็ได้ครับ
แล้วเวลาพี่นัทเรียกพี่อ้ำเรียกว่าอะไร
เรียกว่าคอง บาง <laughs> ทีก็เรียกคองคิงคองครับ
เรียกว่าที่รักละกันเพราะอะไร อ๋อ เป็นที่รักอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะ แล้วแต่ ไม่รู้อะไร
บี้ครับ เหมือนกันเลยนะใช้คำเดียวกันนะ
เหมือนกัน
บี้กับบี้มาจากรูบี้ รูบี้ที่แปลว่าทับทิมอยู่แล้วฮะ
ของเขาที่มาจากคำว่า baby
มาเลยกลายเป็นว่ามันบังเอิญมาเป็นคำเดียวกันนะกลายเป็นบี้กับบี้
เรียกชื่อกันมากกว่าก็ไม่ได้มี คำเฉพาะหรือว่าเป็นแบบ ที่หลาย ๆ คนคิดขึ้นมาเลยแบบหลายๆด้วยหน้าตามันก็คงไม่เหมาะที่จะไปสร้างคำอะไรแบบ <laughs> ก็คิดว่าชื่อนี้จะโอเคสุดแล้ว
สมมติชื่อกอล์ฟอาจจะแบบจี้อะไรอย่างนี้ก็เป็นแบบอะไรอย่างนี้ก็คือเราก็จะรู้กันสองคนว่าแบบเรียกกันแต่ก็จะไม่ได้เรียกเหมือนคนอื่นว่าแบบที่รักหรืออะไรอย่างนี้
ผมออกในแนวแบบตลกกวนๆมากกว่าบางทีก็เอ้ยทำไมนายทำเงี้ย นายจะไม่ค่อยออกแบบว่าเฮ้ยตัวเองอะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่
ถ้าเป็นสรรพนามในการเรียกภรรยาเรียกตัวเองก็เรียกพี่ครับแต่เรียกเขาก็เรียกชื่อเขาเลย
ก็จริงๆ ถ้าเรียกตัวเองก็จะเรียกจอนฝั่งตรงข้ามหรือว่าเพศตรงข้าม <laughs> ก็คงจะเป็น you แบบคุณคุณอะไรเงี้ยคุณว่ายังไงแต่เองว่าไง you ว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่ก็แค่นั้นครับ
ผมเป็นประเภทขี้จักจี้อะครับเวลาแบบ คือไม่ได้ว่าคนอื่นนะแต่แบบเวลาผมเห็นเพื่อนเรียกกันที่รักหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว ผมเขินแทนอะไรเงี้ยขี้อายส่วนใหญ่จะแบบเรียกว่าเธอนะครับเรียกว่าฉันอะไรเงี้ยคือเรามักจะคุยกับแฟนเหมือนคุยกับเพื่อนมากกว่า
ชอบเรียกเป็นสัตว์อะค่ะก็คือหมีบ้างหนูบ้างไก่เสืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเขาหน้าคล้ายอะไรก็จะไปเรียกอะไรแบบนั้น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทางนี้ เบาๆน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งไม่รู้เหมือนกัน เขาเหรอเขาเรียกกันว่า baby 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 ฮะเขาก็เรียกเราด้วยโอ๊ยตายละอาย
คือมันบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่มันไม่ใช่สรรพนามที่คนใช้กัน เฮ้ยที่รัก อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ที่ผ่านมาเหรอฮะ ไม่บอกครับ
บูบูกับปีโป้หรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างคำว่าบูก็คือเหมือนกับแบบบูก็คือคนที่รักอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือถ้าเราเอามาแบบคิ้วๆหน่อยมันก็แบบเอ้ยบูบูมันก็ฟังแล้วน่ารัก
นี่แหละนะ แต่ละคนสมกับคำที่ทุกคนขนานนามให้เป็นดาราซุปตาจริง ๆ ค่ะ ขนาดสรรพนามที่ใช้เรียกแฟนยังเหนือเมฆขนาดนี้ แต่ไม่ว่าจะดาราหรือคนทั่วไป จะเรียกแทนตัวเองให้กุ๊กกิ๊กขนาดไหน สุดท้ายแล้วความรักคือสิ่งสวยงาม สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆบนโลกนี้อย่างมากมายคำที่ใช้เรียกแทนกันนี้ก็คงเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นผลผลิตมาจากความรักของคนทั้งคู่ ยังไงรักกันให้มากๆนะคะบาย
สังเกตไหมเวลาคนหมี
หมี เรียกหมีอย่างเงี้ยเหรอหมี
เราก็ชอบเป็นสัตว์แล้วหมีเขาเรียกเราหมีแล้วก็เรียกเขา
แล้วเรียกพี่สิ
หมาเงี้ย
โอ้โกรธเลยนะใครเรียกฉันหมาฉันโกรธนะ <laughs>
เขาเรียกหมีอยากเป็นหมีเหมือนกันหมีคือผู้หญิงหมาคือผู้ชาย
ก็แบบบางคนก็เรียกกันเป็นสัตว์ไง
เป็นสัตว์น่ารัก
ตอนอารมณ์ดีรักกันก็เป็นสัตว์ที่น่ารักหมีอ๋อหมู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 มีหมู
อ่ะหมี อ๋อหมีหมีหมีเวลากด
ไม่กล้าพูดเลยอ่ะก็ยังคงเป็นสัตว์อยู่เหมือนกัน
จระเข้นี่แน่อ๋ออย่านะตีนะอะไรอย่างงี้
<laughs> อ๋อโอเคโอเคตะกรวดเงี้ยเหรอ ยากไปมะ
เวลารักกันก็จะแบบ
ครับ
มีอะไรแบบนี้นะคะสังเกตไหมคะคุณผู้ชมเวลาที่เหล่าดาราพูดถึงแฟนนะเขาจะยิ้มเขาจะเขิน มันกุ๊กกิ๊กไง
เพราะเขาจินตนาการนึกถึงหน้าแฟนเขาไง
ใช่แต่จะมีพวกร็อกเกอร์อย่างพี่ตูนพี่ปั๊บโปเตโต้ที่แบบไม่ได้จิกจี้
แต่ในความจั๊กจี้ของเขาเราก็ยังรู้สึกได้ว่าเขาเขินนะใช่ไหมเขาก็จะยิ้มแบบ
ใช่ พี่ตูนยิ้มตาหยีเชีย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กงูงี้งูงี้นิดนึงนะครับเป็นเรื่องเบาๆยิ้มยิ้มกันนะครับจะได้คลายร้อนกันนะฮะส่วนมาตามติดอีกหนึ่งหนุ่มครับ
ค่ะ
วันนี้เอาใจแฟนคลับกันเลยนะครับซึ่งผู้ชายคนนี้มีแฟนคลับเยอะมากนะฮะหลังจากรู้กันไปแล้วเรื่องสรรพนามกันตอนนี้เรามาใช้เวลาตามติดหนึ่งหนุ่มจากบ้านเดอะสตาร์ซึ่งมีแฟนคลับกันทั่วประเทศอย่างคุณเรืองฤทธิ์สิริพานิชโอ้โหเรียกแบบนี้หลายคน ใครวะ
ยาวไป
จำไม่ได้เลย
เพราะใครๆก็เรียกว่าหนุ่มฤทธิ์หนุ่มฤทธิ์
ใช่แล้วนะครับ
หมอฤทธิ์น่ะ
ตามกันไป1วัน one day กับริท เดอะสตาร์น่าสนใจขนาดไหนลองไปดูซิชีวิตของเราดาราซุปตาแบบนี้ใน1วันเขาทำอะไรกันบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมฤทธิ์เรืองฤทธิ์นะครับ สวัสดีชาว EFM on TV นะครับ ดูชีวิตฤทธิ์แล้วกันนะครับ วันนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวันนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะ กินโจ๊กครับ <laughs> กินโจ๊กหมูนะครับแฟนคลับซื้อมาให้นะครับ ดีมากเลยนะครับ ก็น่าจะกินโจ๊กหมูเตรียมตัวไปเข้าแฉแต่เช้านะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันปล่อยเพลงด้วยนะครับ ก็งานหนักเลยนะครับ แน่นทั้งวันเลยนะฮะก็ เต็มที่ครับวันนี้เมื่อคืนนอนไม่หลับเพราะว่าตื่นเต้นมากจริงๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ปล่อยเพลงมาเป็นปีแล้วนะครับก็ได้ปล่อยเพลงก็ตื่นเต้นครับวันนี้ก็เต็มที่ครับ
คลื่นความรักมันรบกวนก็เลยต้องมาหาด่วนขาดเธอมันก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้ไปทำลันลา
กำลังจะขึ้นลิฟต์ครับตอนนี้ ไปชั้น EFM ครับ38ครับ ไปสัมภาษณ์ครับตอนนี้ อิ่มเนี่ยกำลังจุก อีกนิดเดียวจะเลอแล้วตอนนี้ <laughs> อิ่มแล้วออกมาเลย ต่อทีเดียวรวดวันนี้ไม่มีพักครับวันนี้ยาวครับตั้งแต่เช้าตื่นแต่6 โมงวันนี้
สุดที่รักรักเธอคนเดียว
สวัสดีพี่
สวัสดีครับลิศ
เดี๋ยวทำอะไรครับ
เพิ่งจัดรายการเสร็จ
โอ้หล่อเลยพี่
เป็นพิธีกรด้วยเหรอเนี่ย
เขาตามติดชีวิตเลยไม่เป็นตัวของตัวเองเลยตอนเนี้ย
คิดถึงซึ้งป่ะ
ไอ้ยะ
น้องมีคอนเสิร์ต
สุดยอดครับ
ฝากคอนเสิร์ตน้องด้วยฝากเพลงน้องด้วยคิดถึงซึ้งป่ะ
สุดยอดครับ
ยังไม่ได้ค่าโปรโมทเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องเอาเฮ้ยขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
อยากจะขอสามคำฝากไว้
เข้า EFM แล้วนะครับก็รอฟังนะครับ สนุก ไปปะทะฝีปาก
คือคนเดียวมีแบบคนจะให้เป็นแสนเลยเหรอ
มีครับมี
เขาปลื้มเราไงพี่เขาก็เลยแบบอยากจะให้เป็นกำลังใจเนาะ
ไม่เขาบอกว่าคือแบบไม่ต้องเกรงใจที่จะรับเดี๋ยววันไหนถ้าเกิดเขาไม่มีเขาไม่ให้เอง
โอเค
เขาเอามาให้แบบเขาไม่ได้เดือดร้อนไง
แสนหนึ่งชิวๆอ่ะเออไม่เดือดร้อนก็โอเค
ก็โอเค
ไม่รู้ไง
มองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ไง ไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวอาจจัดไป แต่ก่อนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดี
เสร็จแล้วครับ สนุกสนานเมามันเมามอยกันนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ลงไป ข้างล่างต่อลงไปที่ล็อบบี้แกรมมี่ต่อนะครับเพราะว่าจะไป เปิดจองบัตรนะครับคอนเสิร์ต summer concert คิดถึงซึ้งป่ะนะครับก็ตอนนี้แฟนๆก็ บ่นกันแล้วเพราะว่ารอกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศจริงๆกันข้างล่างคือตอนนี้เห็นแค่ในภาพไม่รู้ว่าจริงๆคนเยอะแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวลงไปดูกันครับ
โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหม สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มาอดทนต่อแถวกันวันนี้นะฮะเห็นว่ารายแรกมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะฮะ5 โมงเหรอ ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ใจจะละลายมีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ไง ไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอ สุด
มารอตั้งแต่3 ทุ่มของเมื่อวานค่ะ
ตอนไปต่อคิวก็30 ใบเขาให้คนละ10 ใบก็30 ใบอ่ะ
ก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าแบบ1 ปีที่พี่ฤทธิ์กลับไปเรียนก็แบบคิดถึงมากๆ
อยากเห็นความสนุกค่ะ อยากเห็นฤทธิ์ร่าเริงสดใสมากๆ ให้สมกับที่ฤทธิ์กลับมาอีกครั้ง
ก็สำหรับเพลงใหม่ที่ปล่อยมาค่ะ แล้วก็เตรียมร้องเตรียมเต้นเต็มที่เลยค่ะ คอนเสิร์ตแบบสุดๆเลย แล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ให้พี่ฤทธิ์ค่ะ แต่ว่าเป็นอะไรก็ต้องขออุบไว้ก่อน
เรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ก็เจอแฟนคลับแล้วแต่ว่าภารกิจไม่หมดเท่านี้ก็คือต้องไป เข้าคลื่นต่ออีกนะครับแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวมีคุยข้อมูลต่ออีกเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเย็นใช่ไหมฮะเจอกันตอนเย็นเดี๋ยวจะมีคุยข้อมูลไปรายการแล้วจะมาดูว่าคุยข้อมูลเป็นยังไงเป็นเบื้องหลังเลยครับ
แฟนคลับเขาแน่นอนนะคุณหอมนะ
เขาน่ารักอ่ะดูเขา nice กับแฟนคลับมาก
ๆครับเป็นคนที่เวลาได้พวงมาลัยเนี่ยเขาบอกว่าได้ทีนึงไปโชว์ทีนึงเป็นแสนๆเลยนะ
แล้วก็เป็นคนที่เวลาเมื่อไหร่ก็ตามเอาของไปประมูลก็ได้หลักแสนเหมือนกัน
ใช่ของคนอื่นเขาบอกว่าบางทีอาจจะได้พวงมาลัยมีแบงค์แปะๆมาบ้างแต่ของคุณฤทธิ์เขาเรียกว่าแบบบางคนเขาจะเรียกว่าได้เสื้อเกราะ
ขึ้นถึงหู
คือมันแบบมันเป็นแบงค์แบบอย่างหนาแบบมาอย่างนี้เลยอ่ะนะฮะแต่ก็อย่างที่เขาบอกฮะว่าแฟนคลับบอกเลยบอกว่าตอนนี้มีให้ก็เอาไปก่อนถ้าไม่มีก็ไม่ให้เองตายแล้วเราก็ยินดีอะนะ
สบายใจนะผู้ให้และผู้รับโอเคไม่เป็นไรค่ะ
ครับผมนะฮะถ้าหากว่ามีแฟนคลับยังไงก็ตามมาเจอเราได้นะ
ได้
ครับเราอยู่ที่นี่นะ
มานะตีมือนะตีมือนะ
จันทร์พุธศุกร์เจอกับเราที่นี่นะครับเอามาได้ชุดเกราะเล็กก็ได้
ไม่ต้องเกาะใหญ่ขนาดนั้นเอาละค่ะแต่เรื่องราวของฤทธิ์ยังไม่หมดนี่แค่ช่วงพักตอนเช้านะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตามฤทธิ์กันต่อในช่วงเย็นค่ะ
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ครับสงกรานต์ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับปีใหม่ไทยนะครับแล้วก็ขอให้เล่นน้ำสงกรานต์กันแบบปลอดภัยทุกๆคนครับ
มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์ครับแล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ขอให้ระมัดระวังมากๆมีสติในการเที่ยวทุกอย่างขับรถก็ให้ระมัดระวังนะครับที่สำคัญก็คือเมาไม่ขับครับ
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่
EFM on TV. EFM on TV.
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ขอสวัสดีปีใหม่ครับ เรียกว่าสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกการนะครับ เงินทองไหลมาเทมาแล้วกันนะครับ
ก็ขอสงกรานต์ปีนี้นะครับ 13 นี้มีความสุขมากๆนะฮะในปีใหม่ไทยนะครับสดชื่นเย็นสบายๆกันนะครับไม่ร้อนไม่ร้อนแล้วก็ไงก็ขอให้มีความสุขทั่วหน้าทั้งครอบครัวเลยนะครับสวัสดีครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 EFM on TV นะคะ เมื่อสักครู่เราก็ได้เห็น 1 วันกับริทแต่ว่าแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองค่ะพี่อ่านค่ะ
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับยังเหลืออีกครึ่งวันนะครับต้องมาให้เต็มๆกันกับ EFM on TV นะครับไปตามดู 1 วันพิเศษพิเศษกับ ริท เดอะสตาร์ กันต่อเลยครับ
โอเคครับ วันนี้หลังจากเสร็จภารกิจขายบัตรนะครับ ไปโปรโมตตามคลื่นวิทยุต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เหลือสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือคุยข้อมูลนะครับกับรายการเอกกี้เมาส์นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เขาสัมภาษณ์ข้อมูลไป แล้วก็เก็บข้อมูลไปไว้ใช้ในรายการนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอพี่เขาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร
ครับ
กวนก็เลยต้องมาหาด่วนขาดเธอมันก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้ไปทำลันลามาให้ใจเธอลันลายมีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ไง ไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอ สุดที่รัก
โอเคครับ เสร็จจากเก็บข้อมูลรายการเอกกี้เมาส์เสร็จปุ๊บ ก็ไปต่อรายการเวคขับนะฮะวันนี้ก็หลายรายการนิดนึงหลายหลายอย่างนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันเลยแล้วกันครับ มาครับ ตอนนี้ก็อยู่ชั้น AA นะครับ ก็กำลังจะไปสัมภาษณ์เวคขับนะครับเนี่ยพี่เขารออยู่ในห้องห้องไหนสักห้องหนึ่งแหละพี่เขากำลังพาไป แต่ตอนนี้เดินไปจะหลับไป เพราะว่าตั้งแต่เช้านะครับเพลียเหลือเกินเพลียเหลือเกินเหนื่อยเหนื่อยจะสู้เหนื่อยจะสู้ แต่ว่าตาจะหลับเอา
ไม่ได้โกงไม่ได้เกลียนไม่ได้เนียนไม่ได้ชิวแต่ว่าใจมันบิ้วว่าอยากเจอ ตอบกลับมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เพ้อโอ้เธอช่วยหันมองหน่อยเลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ไง ไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอ
โอเคครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ คุยข้อมูลนะครับกับรายการ Wake Up ก็สนุกสนานมากนะครับรายการน่าจะออกมาสนุกเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าวันนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับทั้งวันเลยนะครับวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับเริ่มจากตอนแรกก็ ไปเข้าคลื่นนะครับ EFM นะครับกับพี่นุ้ยพี่ปอนะครับไปโปรโมทซิงเกิลกันนะครับเสร็จปุ๊บเข้าคลื่นเสร็จก็ลงมาข้างล่างนะครับมาที่ล็อบบี้ตึกเจมส์แกรมมี่นะครับก็มา เปิดนะครับขายบัตรนะครับ summer concert คิดถึงซึ้งป่ะต่อนะครับเสร็จแล้วก็ตกเย็นนะฮะก็มาคุยข้อมูลนะครับกับรายการเอกกี้เมาส์นะครับแล้วก็กับรายการ Wake Up นะฮะก็เรียกว่าทั้งวันเลยทีเดียวนะครับก็ค่อนข้างเพลียนิดนึงนะฮะวันนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะครับเสร็จดึกเลยนะครับก็นะฮะก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ซิงเกิลใหม่ของริทนะครับนั่นก็คือเพลงคิดถึงซึ้งป่ะนะครับก็ตอนนี้ก็ปล่อยให้ทุกคนฟังกันแล้วนะครับทั่วประเทศนะครับถ้าเกิดใครนะครับชื่นชอบนะครับอยากเก็บไว้ในมือถือนะครับก็ดาวน์โหลดกันได้นะครับของแท้เลยนะครับแค่ที่ดอกจัน1232899นะครับแล้วก็ที่ iTunes นะครับก็ย้ำนิดนึงว่าอยากให้ดาวน์โหลดของแท้กันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการให้กำลังใจนะครับทั้งตัวริทเองแล้วก็ตัวพี่ๆทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Summer Concert คิดถึงซึ้งป่ะนะครับก็จะจัดแสดงนะครับวันที่ 21 เมษายนนะครับที่ Moon Star Studio นะครับก็ตอนนี้ก็เรียกว่าบัตรก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครที่มีบัตรนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันนะครับวันที่ 21 เมษายนนะครับส่วนใครที่ไม่มีบัตรก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับเดี๋ยวเรา มารอลุ้นกันนะครับว่าจะมี DVD ให้ติดตามกันหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณรายการ EFM on TV มากนะครับก็ที่มาตามติดชีวิตตั้งแต่ชีวิตริทตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ก็ เรียกว่าเพลียเหลือเกินนะครับก็ต้องขอตัวกลับไปอาบน้ำนอนหลับพักผ่อนให้สบายใจก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็นอนไม่หลับนะครับเดี๋ยวพวกเราเจอกันโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
สุดที่รักรักเธอคนเดียวอาจจัดไป แต่ก่อนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่ รักพูดความในใจที่เธอยังมี
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you.
ก็จริงนะฮะบางทีนะครับเราเห็นแบบโอ้ชีวิตแบบคิดว่าหรูหราลายล้อมไปด้วยแบบความสุขแต่ว่าเห็นไหมกินน้ำยังต้องกินไปเดินไปกินข้าวก็ต้องกินแบบกล่องโฟมอะไรแบบนี้เลย
อื ม ค่ะ เนี่ยแหละชีวิตดาวตั้งแต่เช้าจนมืดเลยก็เพื่อความสุขของแฟนๆนั่นเองนะคะ
ครับ ใช่แล้วนะฮะวันนี้เบาๆกันนิดนึงนะครับแต่ว่ายิ้มกันได้ตลอดรายการนะครับยังมาอัปเดตกันได้นะครับสำหรับความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงเสมอในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับ EFM on TV แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับตอนทุ่มครึ่งนะครับวันนี้อั๋นและต้นหอมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่